นี่เธอน่ะ ใช่ไอวี่ฮันสาวคนใหม่ใช่หรือเปล่า ฉันชื่อแซงเกรียนะ
ฮะใช่ค่ะ ฉันไอวี่เอง ถ้างั้นแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณแซงเกรีย
ช่วงนี้เธอคงยุ่งน่าดูเลยนะ เข้ามาใหม่แบบนี้ คงมีคนจับบ่อยเลยสิท่า
ไม่หรอกค่ะ ถ้าเทียบกับคุณแซงเกรียตอนที่เข้ามาแรกๆแล้ว คุณแซงเกรียน่าจะดูยุ่งมากกว่าฉันซะอีกนะ
จริงๆ มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
ฮัลโหล สวัสดีที่ผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิว Skin The Series กันเช่นเคย และ Hunter ที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ติด top อันดับ 2 แล้วก็อันดับ 1 นะคะ ในการถูกแบนใน rank นะคะ ก็จะเป็น2 Hunter สาวแซงเกรียแล้วก็ไอวี่ฮันใหม่ของเรานั่นเอง ซึ่งฮันใหม่เนี่ยน่าจะสามารถลง rank ได้ประมาณอาทิตย์หน้านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็แซงเกรียน่ะสารภาพว่าเคยอยากไต่น้องนะคะตอนแบบแต่ก่อนเนี่ยก็คือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังโดนแบนเกรซแมรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่พอแซงเกรียเข้ามาเนี่ยคือโดนแบนแบบโอ้แทบจะอัดแบบแทบจะเล่นไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเล่นได้แค่ในโหมดปกติเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็อาจจะยังเล่นไม่ได้แข็งมากก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วคือทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้คือเราเรียกแบบผีปอบกับผีกระสือเป็นคู่กันแล้วนะเนี่ยสภาพ <laughs> โอ๊ย เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยไม่ใช่เข้าห้องแมทช์มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนโอ้เป็นแบบไชน่าทาวน์อย่างใหญ่อะทุกคนไอตอนนี้คือเราอัดเอาไว้นานแล้วนะคะ รอไอวี่เข้าหากว่าทำไมพี่ลงไอวี่ช้าจังเลย พี่ก็ต้องฝึกนะคะน้องคะพี่ก็ไม่อยากโชว์เด๋อลงคลิปนะคะ โอเคเข้า map มาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่า แม่สวยมากค่ะ ทุกคนเห็นต้นคลิปใช่ไหมคือเสียงแม่ดีมากเลยอ่ะแปลงร่างเป็นผีปอบก่อนนะคะ ทุกคนโอ้โหดูมาเป็นร่างแบบนี้เลยนะคะโอ้ คือทุกคนเห็นใช่ไหมว่าคลิปตอนแรกอ่ะมันจะมีแบบเสียงของแม่แซงเกรียซึ่งแม่สวยมาก เสียงแม่คือสวยมากเลยทุกคนอ่ะแปลงร่างเป็นผีปอบอีกรอบนึงก่อนนะคะ ทุกคนโอ๊ยติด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 ตอนนี้ก็คือต้องหาเซอร์ก่อนนะคะ ดูเหมือนว่าเซอร์จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะดูน่าจะอยู่ด้านหลังเมื่อกี้หูขึ้นนี่ไงอ่ะออกจากทางมาก่อนนะคะทุกคนไหนเอ่ยไหนเอ่ยออกมาให้แม่ดูชมหน้าหน่อยซิว่าสวยหรือเปล่าเอ้ยรอยเท้าใครอะคิดว่าเนียนเหรอลูกวิ obvious เหรอฮะมันเนียนเหรอวะเนี่ยเอาฉีกได้ไม่ฉีกฉีกได้ไม่ฉีกเอาเอ๊ะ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 คิดว่าจะทันแม่เหรอคิดว่าจะทันแม่อย่างนั้นเหรอพังไม้ทิ้งไปก่อนนะคะทุกคนไอ้พวกนี้นั่นมันน่าจะเปไม้กันแน่ๆเลยอะ นั่นไงจะเปมาอะไรขนาดนั้นวกวนกลับไปที่ร่างแล้วก็ขออีกสักทีหนึ่งลั่นไฟวิวไปแล้วด้วยโอเค มาพังไม้ทิ้งก่อนอึ๊บท่าพังไม้ของไอวี่แล้วก็ท่าพังไม้ของแซงเกรียนะเราบอกเลยว่านะว่าคล้ายกันมากแล้วเราก็ชอบทั้งสองอันเลยมันดูแบบ วิแบบตัวแม่พังไม้ดีค่ะทุกคนถามว่าแซงเกรียจริงๆเล่นเป็นไหมเล่นเป็นค่ะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะว่าน้อยมากที่จะจับในแรงก็ยังแทบจะไม่ค่อยได้จับเลยค่ะทุกคนสภาพเดี๋ยวนะ หูขึ้นแถวนี้ใครมาดึงขอดูหน่อยสิโอ้ยติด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  ไหนดูหน่อยสิใครมาดึงกันนะ หูขึ้นนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาพังไม้ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาล่ะฮึบโอเคพังไม้เรียบร้อยแล้วไหนเอ่ยจะหนีไปไหนจะหนีแม่ไปไหนอย่างนั้นขอแผลชนิดเดอร์หน่อยแล้วกันไอ้คนนั้นน่ะมันไม่ฉีกด้วยนะนั่นน่ะงั้นก็ตายด้วยฝ่ามืออรหันต์ของแม่ไปซะโอเค เรียบร้อยค่ะทุกคนเฟส2ไปทุกคนพาน้องไปนั่งกันก่อนนะคะดูเหมือนว่าน้องจะไม่ค่อยอยากไปจากเราสักเท่าไหร่เลยนะคะน่าจะรักแหละมานั่งตรงนี้ละจ้ะนั่งตรงนี้นะจ๊ะพ่อหนุ่มน้อยอ่ะมาพังไม้ตรงนี้ซะก่อนนะคะอ้าวฮึบชอบตอนแม่พังไม้มากเลยอ่ะดูแม่พังไม้เพลินๆเลยนะคะทุกคน ไม่มีนะตรงนี้โอ้นี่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 มีเร่งเฟสเลยแล้วกันงั้นก็ไปเร่งเฟสเพื่อนซะโอเค ไอ้นี่เอาไปคนละที่คนละทางเลยอะไรวะเนี่ยไปคนละที่คนละทางโอ๊ยแค่นี้ก็จะเอาเหรอแค่นี้จะเอาเหรอแม่มีพุ่งลูกกันก็เสร็จแม่แล้วนะโอเคเรียบร้อยค่ะทุกคน3เฟสไปที่เรียบร้อยแกตุยแย่แน่นอนค่ะออฟฟิศแกตุยแย่นั่นอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยบางทีเล่นฮันก็เจอคนเล่นเอ๋อได้นะคะบางทีก็เก่งเกินบางทีก็เอ๋อเกิน ไปนั่งเฟสเอาเก้าอี้ตรงนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเก้าอี้นั้นเนี่ยเผื่อท้ายเกมเราได้ใช้โซนเครื่องนะคะเฮ้ยเอเดมี่ตรงนั้นน่ะฉันเห็นนะเว้ยตรงนั้นน่ะผสมเหล้าไม่รอแม่เลยนะผสมเหล้าไม่รอแม่เลยนะอยู่ไหนแล้ววะอ๋ออยู่หลังไม้นะคะทุกคนฮึบฮึบอ๋อฮึบเอ้ยติดติดติด ฮึบฮึบไหนมาให้แม่ดูชมหน้าหน่อยสิพังไม้ซับนี่ไงไอ้ตี้นี่มันขยันเล่นพังไม้จริงๆเลยนะก็รู้ว่าพังไม้แล้วมันหนีรอดแต่เข้าใจไหมว่าบางทีมันก็แบบช่วยเธอไม่ได้ตลอดหรอกนะนี่อาจจะโอ้โหแม่ hitbox แม่ก็สั้นเกิน hitbox แม่ก็สั้นเกินมาพุ่งตามก็ได้พุ่งตามก็ได้ฟรึบเรียบร้อยได้แผลมาเรียบร้อยแล้วค่ะ พังไม้แบบทั้ง map เลยนะเนี่ยแล้วนี่กลาง map ด้วยเพื่อจะเชื่อมยังไงฮะโอ้โหไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปฉันก็พุ่งตามได้จ้ะพังเปล่าพังเก่งจริงๆเลยเนอะไม่เหลือมรดกให้เพื่อนใช้หน่อยเหรอฮะไม่คิดจะเหลือมรดกให้เพื่อนใช้หน่อยเหรอลูก โอ้โหพังไม้ซะหมด map แล้วมั้งเนี่ยอ่ะพังไม้ทิ้งไปก่อนถ้าพังไม้แม่สวยค่ะเอานะไปตรงนั้นเครื่องสั่นอยู่ไปโซนเครื่องตรงนั้นดีกว่านะคะทุกคน ไปมีใครปั่นอยู่แถวนี้น่าจะเป็นเดมี่หรือเปล่านะได้ยินเสียงใช่ปะใช่เดมี่อีกคนหนึ่งไหม ใช่ปะใช่จริงๆด้วยแล้วทุกคนมีอะไรถามมาทุกคนแซงเกรียมันโซนเก้าอี้ยังไงวะ <laughs> มันโซนยังไงวะเดี๋ยวอ่ะไม่เป็นไรเราเนี่ยไปก่อนแล้วกันนะคะรึบรึบตี้นี่มันชอบพังไม้เราชอบอะเขาด้วยเปล่าเราอะโอ้โห คือเล่นกับแม่แซงเกรียก็รู้แหละว่าแม่เดินไวแต่ดูจะพังทุกไม้อย่างนี้ไม่ได้ลูก โอ้ยลูกเอ้ย โอ้โหโลกเกินไปคนละที่คนละทางเลยแต่ละคนไปปรูพรมให้แม่นะคะไปปรูพรมให้แม่เสร็จแล้วก็พุ่งไปเลยค่ะฟึบมีบลิงอยู่ในมือก็ใช้เลยแล้วก็โอเคไม่มีใครเห็นทั้งนั้นไม่มีใครเห็นทั้งนั้น <laughs> โอเคเดี๋ยวว่าไปเพื่อไม่ได้เป็นการเสียเวลาแต่ก็เสียเวลาอยู่ดีเพราะฉันชอบพังไม้ค่ะแม่พังไม้สวยจัดเอาจริงไล่ช้าไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะพังไม้เสียเวลาพังไม้อยู่นี่แหละ <laughs> ตรงนี้มีคนปั่นอยู่อีกเหรอ เอาลงห้องวีเลยดีไหมอ่ะเฮ้ยรอยเท้าเหรอ เฮ้ยเอาลงห้องวีคงไม่ทันแล้วแหละเอานั่งตรงนี้นี่แหละจะได้สอนเครื่องไปด้วยนะคะ หูยังขึ้นอยู่เลยอ่ะพังไม้ก่อนเห็นไม้ทีไรต้องพังไม้นะคะแม่เลิศ ไหนดูหน่อยสิมันยังมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย หาดูหน่อยสิคะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะหูยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ อ๋อโอ้โหแอบแซบกันแบบนี้งั้นแม่ต้องตบทีนึง ทำไมทำแบบนี้สองแล้วนะสองไอคนนี้มันน่ามากเลยนะแต่ว่าเราต้องซ้ำคนอื่นให้ตายก่อนอ่ะมันกระดกเหล้าหนีไปแล้วค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาคนเดิมให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนไอคนนี้นี่คือแบบมันก็ด้านนะแต่ว่ามันก็แบบ เราก็ไม่ไปตีมันสักทีไงเอานั่งตรงนี้นะคะอีกเก้าอี้หนึ่งใช้โซนเครื่องนะลูกโอเค เอาละค่ะอยู่เครื่องไหนกันนะตรงนี้หูไม่ขึ้นแล้วไหนขอพุ่งไปดูหน่อยสิว่าตรงนั้นมันมีคนอยู่หรือเปล่า ไม่มีหรอจริงจังปะเนี่ยไม่มีเลยหรอตรงนี้คือไม้โกรนแล้วนะคะทุกคนดูดิไม้ไม่เหลือสักอันเลยอ่ะย้อนกลับไปนะคะหูก็ไม่ขึ้นนะตรงนี้เนี่ยหูก็ไม่ขึ้นนะ อะไรอ่ะหูหายเลย อ๋อนี่ไงหูมาแล้วอยู่ไหนอ่ะ ตรงนี้ไม่มีรอยเท้าเลยนะคะขึ้นมาชั้นบนมีไหม ไม่มีนะคะ ข้างล่างอุ้ยหูหายไปแล้วอะ หูหายไปแล้วอะทุกคนทำยังไงอะ หูหายไปแล้วก็เลยเราไปลองเช็คเครื่องนั้นดูอีกรอบหนึ่งไหมไปปรูพรมไปเลยแล้วกันไหมไป เราไปเช็คตรงนั้นดูกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคนว่าตรงนั้นมันจะมีคนอยู่หรือเปล่านะคะแล้วค่อยย้อนกลับมาแล้วกันเนาะ ไม่มีนะคะตรงนี้ก็ยังไม่มีอยู่เหมือนเดิมเลยอ่ะ เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงนู้นโอ้โห ไปอยู่ตรงไหนกันมาเนี่ย ไปอยู่ตรงไหนกันมาเนี่ยฉันตาถั่วเองเหรอเครื่องเตรียมแล้วใช่ไหมยืนกันอยู่แบบนี้ฉันก็ไม่เสียเวลาเลยแล้วกันเพราะยืนกันสองคนเนี่ยสับเป็นพังเครื่องไม่คุ้มนะคะทุกคนโอเคเราแบบให้บังคับจุดเอาชัวร์เลยค่ะทุกคนเพราะยังไงแม่ก็วายอยู่แล้วเนาะ เอาละจ้ะไปนั่งเก้าอี้กันเลยแล้วกันนะจ๊ะเก้าอี้ก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะห้องวีมันคงไม่จำเป็นหรอกนะ โอเคเราสับเป็น teleport เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูระหว่างทางก่อนเผื่อได้ระหว่างทางนะคะ หรือปล่อยพรมไป มันน่าจะไปอยู่อีกฝั่งแล้วปะเพราะเห็นแบบเห็นออร่าละไหนดูสิ หูขึ้นนะแต่ไม่เจออะ ไหนวะ รอยเท้าก็ไม่มีเลยทุกคน ไหนอะหรือมันกลับไปช่วยเพื่อนวะเนี่ยหูยังขึ้นแถวนี้อยู่เลยอะตัวนี้ก็ไม่มีนะไม่ได้กลับไปที่ประตูนะ เนี่ย ไม่ได้กลับไปนี่หูหายไปแล้ว เอ๊ะ อยู่ไหนอะกลับไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยหูขึ้นแถวนี้เนี่ยเอ้าหาย เอ้า เอ้ยเดมี่หายตัวได้เหรอ ฮะหรือมันกลับไปที่เดิมวะเอาแล้วไงเอาแล้วไงเซงเกรียโซนไม่เป็นโซนยังไงวะ <laughs> ไม่ค่อยได้จับน้องเล่นน่ะนี่ก็หูไม่ขึ้นเอ๊ะหรือหลุมมันไปหลุมเหรอหลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหนอยู่ตรงอุโมงค์ปะ อุโมงค์ปะวะเดี๋ยวดูก่อนดูตรงอุโมงค์ปะ ไม่ขึ้นหูไม่ขึ้นไม่มีหลุมไม่มีตรงนี้เอาตายละเดมี่หายตายละ ตายละตายละตายตายตายแถวนี้มันมีหลุมที่ใกล้ที่สุดตรงไหนบ้างอะมันเป็นประตูปะวะประตูหรือหลุมหลุมหรือประตูเฮ้ยเดี๋ยวเสียงโอ้โหไปหลุมจริงด้วยแย่แล้ว เก็บได้แค่3เองอะแม่ขอโทษได้ไหมล่ะก็ไม่ค่อยได้เล่นแม่อะ มาต่อด้วยน้องไอวี่ของเรานะคะทุกคนหรือว่า The Shadow นั่นเองนะคะก็ส่วนตัวเนี่ยชอบดีไซน์ของน้องมากเลยนะแล้วก็แอบจิ้นน้องกับแซงเกรียด้วยนะคะทุกคนก็เปิดประเดิมเรือใหม่นะคะ <laughs> เปิดตัวเองเป็นกัปตันเรือได้เลยนะ โอเค The Shadow เนี่ยเอาจริงนะมีคนขอให้เล่นนะคะแต่ว่าเราก็ฝึกอยู่พอสมควรเลยนะอย่างเช่นเมื่อคืนนี้เราก็ใช้เวลาฝึกประมาณ3ชั่วโมงเลยแล้วก็ดึงเทคนิคดึงอะไรอย่างงี้ถามว่าเก่งไหมก็ยังหรอกค่ะทุกคนแต่ว่าก็ยังพอเล่นได้แล้วนะ แต่ทุกคนอย่างที่รู้ๆกันค่ะทุกคนวันนี้มันเป็นวันอะไรคะทุกคน3 เมษายนวันโทมิเอะแห่งชาติค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะโทมิเอะเซิร์นเกลิฟแน่นอนเอ้ยไม่ใช่เกลื่อนเซิร์ฟแน่นอนนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยหาห้องนานมากบางทีก็จะเจอเป็น bot นะคะทุกคนปวดหัวมากเลยอ่ะแล้วเอาจริงๆนะเราอัดหลายตามากก็เจอแต่ bot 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 เจอแต่ bot ตลอดเลยทุกคนหาห้องนานได้พอยังต้องมาเจอกับ bot อีกเหรอ ยังไงก็ตามทีค่ะทุกคนแบบที่เราสุ่มเจอมันเป็น map โปรดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไม่บ่นมากกันแล้วกันนะ แต่เอาจริงๆนะทุกคนไล่ bot ก็เหมือนไล่คนนะทุกคนไม่เชื่อทุกคนลองดูนะ bot สมัยเนี้ยมันอย่างล้ำเลยอะทุกคนเดี๋ยวลองไปดู เข้าแบบมาเรียบร้อยโอ้โหแม่อย่างสวยเลย <laughs> ชอบอะชอบอะเปิดตัวเมนใหม่เลยได้ไหม เปิดตัวเมนใหม่เลยอ้าวถอดร่างวิญญาณกระสือออกไปแล้วอีกคนนึงก็ปอบอีกคนนึงก็กระสือนะคะทุกคนเปิดมาเจอเป็นวิกเตอร์นะคะหรือว่าบุรุษไปรษณีย์เอาสิงเลยทีนี้สิงแล้วก็ว้าไปเลยแล้วกันมาแล้วจ้า อันนี้มายังไงปล่อยมาเหรอโอ้ตายแล้วปล่อยมาโอ้ยแสดงว่ามันมองอ๋อ ถ้ามันมองหน้าเรามันก็จะมีแบบว่าลูกศรสีแดงอย่างนั้นสินะอันนี้คือเราจะสิงแบบรอบสองแล้วก็ warp ไม่ได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะอันนี้คือไม่รู้นะแต่ว่าเวลาเราสิงใครเราก็ warp ไปเราจะสิงแล้วก็ warp แบบอีกรอบนึงไม่ได้เอานกมาแบบนี้เราก็ตีปลด skill เลยค่ะตีปลด skill มาเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่คือ bot นะเชื่อไหมนี่คือ bot นะ มันจะไม่วิ่งมั่วเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะทุกคนแต่ก่อนนี่คือบอทโง่ไปเลยอ่ะ อันนี้คือบอทฉลาดไปเลยอ่ะอันนี้คือเราจะสิงวิกเตอร์แล้วก็ warp อีกรอบไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คือถ้าเราจะแบบสิงอ่ะคือเราต้องสิงนาอีฟแล้วก็ warp ไปแทนเว้ย โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันบอทแน่หรือเปล่าเนี่ยฮะนี่มันบอทแน่หรือเปล่าเนี่ยบอกแล้วว่าบอทสมัยเนี้ยมันล้ำหรือมันกากเองวะ เนี่ยมันเปไม้แบบเปไม้เลยเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเราว่าคือบางทีเราไปฝึกกับบอทอะทุกคนมันจะยืนรออยู่หลังไม้รอเราพับด้วยนะแล้วฉลาดอะคือมันยืนอยู่ซะห่างเลยอะแต่พอเราเดินผ่านปุ๊บพับไม้ใส่เราเว้ยทุกคนเราไปเล่นกับบอทดูหัวร้อนอยู่นะเอาหลบหมาแบบ300%เอาย้อนกลับมาเปล่าย้อนกลับโอเค ทุกคนตอนนี้นะคะมันอยู่สักประมาณ39แล้วค่ะทุกคนว่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปแห่ใส่หน้ามันตอนนี้นะคะแนะนำการชาร์จตีค่ะทุกคนการเล่นไอวี่เนี่ยแนะนำการชาร์จตีนะคะก็จะคล้ายๆกับ ร่างขาวนะคะเดี๋ยวเราปล่อยเป็นกระสือมาก่อนแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ในการสิงบนเก้าอี้นะคะเอานั่งลงไปแล้วก็ตุ้งเช่ตุ้งเช่ตุ้งเช่ <laughs> โอเคตอนนี้นะคะเราก็จะมองเห็นออร่าของเซอร์ทั้ง map แล้วค่ะแต่ว่าเราว่าเราไม่อยากจะสิงนานอ่ะเราพอเราจำได้แล้วเราก็ดึงวิญญาณกลับมาเลยค่ะทุกคนเผื่อใช้กับคนอื่นต่อนะเราจำได้แล้วค่ะว่ามี2คนอยู่ทางซ้ายมีนาอิฟอยู่ทางขวาแล้วเราก็วางศิลาไว้ด้านหน้าเก้าอี้แล้วด้วยค่ะทุกคนตีได้แผลเรียบร้อยแล้วก็ warp ไปด้านหน้าเลยแล้วก็แต่ว่าเราจะไม่หวังเอา Terror Shock นะคะเพราะอย่างที่บอกก็คือไอ้แบบสมัยเนี้ยแม่งอย่างฉลาดเลยทุกคนคือมันไม่ยอมให้เราตี Terror Shock แน่นอนอ่ะ โอ้บอทบอกอ๋ออย่าดูถูกฉันนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ปะ ไม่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 โอ้มันโอ้นี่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 อะไรอะตัวอะไรอะหมอเหรอโอ้นาอิฟแหมนาอีฟให้หมอมาช่วยอย่างโอ้โหกินขาใช่ไหมนะโอ้อย่ากินขาฉันสิโอเคค่ะตอนนี้เราจะเบลอเหมือนเล่นแจงเกลียแล้วนะคะทุกคน เบลอมันจะเล่นอ้าวอ้าวฮัลโหลตัวเองย้อนกลับมาทำไมอะคือถ้าเป็นอาการนี้มันก็จะเหมือนกันอะไรนะ อะไรนะมันการ blink อะส่วน blink อะทุกคนแต่ทุกคนเห็นไหมว่าเราอะพังไม้บ่อยมากเพราะว่าท่าของน้องอะมันสวยมากทุกคนมันสวยเกินไปอะแล้วคือ skin เนี่ยมันสวยมากเลยนะโอเคถอดร่างวิญญาณกระสือมาแบบนี้นะคะทุกคนไหนดูซิหมออยู่แถวนี้ฉันรู้ฉันยังไม่เคยสิงเธอเพราะฉะนั้นฉันก็ว้าไปเลยแล้วกันโอเคตอนนี้นะคะหมอโดนคำสั่งเอ้ยโดนแบบ โดนอะไรนะโดนกระสือครอบงำค่ะทุกคนมานี่เลยนะมานี่อุ๊ยติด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 อุ๊ยแย่เลยอะมานี่เลยนะโอเค ตอนนี้นะคะหมอจะปินไปนู่นแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราก็แห่ใส่นางหนึ่งทีนะคะแห่ใส่หนึ่งทีทุกคนเห็นไหมว่าการแห่เนี่ยมันจะทำให้ไอ้ลูกตาสีแดงเห็นไหมมันแบบมันจะเพิ่มขึ้นค่ะแล้วถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะ อะไรนะคือมันเหมือนเป็นการเก็บ stack อะค่ะทุกคนถ้า hunter ไอ้ถ้าเซิร์ฟเวอร์มันมองหน้าเราอะมันก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆถ้าครบ100มันก็จะเป็นการบังคับเดินมาหาค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มองหน้าเราสักทีเนี่ยเราก็จะดีหน่อยนะคะเราก็จะใช้การแห่นี่แหละเอาสิงลงไปเอาสิงไม่ได้หรอ เอาไม่ได้อะเราก็แห่เลยแล้วกันแห่แล้วก็เก็บวิญญาณเข้าหน้ามาค่ะทุกคน มีบนบ้านสั่นอยู่นะคะ แล้วก็มีเครื่องเสร็จอยู่ทางซ้าย แสดงว่าทางซ้ายแน่เลยใช่ไหมทางซ้ายแน่เลยใช่ไหมอ๋อนี่ไง เห็นรอยเท้าแล้วค่ะ พังไม้เสร็จแล้วเราก็วนกลับไป อารมณ์การเล่นคล้ายๆกับแซงเกรียเลยนะคะทุกคน เราก็เลยชอบอ่ะ <laughs> ไหนเอ้าเดินกลับมาทำไมอ่ะ เดินกลับมาทำไม เนี่ยสังเกตไหมมันจะไม่ให้เราตี Terror แน่นอนทุกคนเห็นไหมแล้วไม่เลย phase ด้วยนะ ไม่เลย phase ด้วยนะดูสิ แย่เลย แต่ตอนนี้นะอีฟก็จะล้มแล้วนะคะแต่เราซับหมอก่อนแล้วกันเนาะ คุณหมอคะ คุณหมอคะพับไม้หรือเปล่างั้นเราก็ blink ได้แล้ว โอเค ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกคน ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งสิ้นนะคะเอาพังไม้ทิ้งก่อน สาบานไหมว่า bot เนี่ย มันเหมือนเจอคนจริง ๆ เลยนะ จริงจังปะเนี่ย แต่เราว่า bot ค่ะ เพราะว่าได้ห้องไวนะคะ แล้วดูการกดที่หน้าล็อบบี้แล้วด้วยนะคะ โอ้โห ดูการอันนี้ซะก่อน แหมดูอันนี้ซะก่อน ไหนเราก็ชาร์จตีแล้วก็ไปเลยแล้วกัน คือการระยะตีเนี่ยมันจะไม่เท่ากับร่างขาวนะคะ แต่จังหวะการตีเนี่ยพอดีใช้ได้เลยค่ะ แนะนำว่าการชาร์จตีดีกว่านะคะ การเล่นไอวี่กับแซงเกรียเนี่ยบอกเลยนะคะทุกคนว่าง่าย ๆค่ะ ก็แนะนำว่าให้เล่นคล้ายๆกันเลยอะปล่อยเงาไว้ก่อนแล้วก็ใช้เงาหาคนอื่นค่ะทุกคน เอาจริงๆเลยนะ การเล่นน่ะคล้ายๆกันตรงที่ว่าหนึ่งเลย แนะนำว่าแซงเกรียบางทีอ่ะสามารถชาร์จตีได้เพราะ hitbox นางสั้นค่ะ แล้วว่าอีไลฉันยังไม่ได้สิงเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ warp ไปได้ค่ะทุกคน มา warp มาแบบนี้เก็บวิญญาณเข้าหน้ามาก่อนเลย แล้วก็บังคับเข้ามาตีเรียบร้อย ยังเล่าไม่จบสักทีเลยเนี่ย <laughs> นาอีฟก็แอบไปแซบอีกแล้ว ก็บังคับชาร์จตีใช่ไหมแล้วสามารถ warp มาได้ที่เดิมเหมือนกับแซงเกรียเลยค่ะทุกคน พอเล่นเสร็จแล้วแต่น้องจะระยะไม่ไกลเท่ากับแซงเกรียนะคะ น้องจะเน้นการ warp มากกว่า ซึ่งการ warp ของน้องเนี่ยก็จะแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะคะ เรายังไม่ได้สิงนาอีฟเลยใช่ไหม เรายังไม่ได้สิงนาอีฟเลยใช่ไหม มานี่เลยนะลูก แหม เราแห่ใส่นางไปได้ยังนะ เรายังไม่ได้แห่ใส่นางใช่ไหม อ้าว จะวิ่งไปหาอีไลอ่ะยังไงนางก็จะล้มอยู่แล้ว ช่างมันเถอะทุกคน อ้าว อีไลเดินมาออกนี่ทำไมเนี่ย ออกมานี่ทำไม นี่น่าจะเป็น bot นะคะ ทุกคนก็ มันก็จะไม่กดยอมแพ้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พังไม้ดูท่าสวยๆของแม่ไปนะคะ ถามว่า เอ้ยทำไมตานี้พี่พังไม้จังเลยอ่ะ พี่พกพังไม้ไวมาเหรอ เอาจริงๆนะแค่พกพังไม้ไว1 M เองนะเนี่ย คือมีคนถามเยอะมากพี่คะ หนูอยากได้แบบ perk ฮันบ้างอ่ะพี่ หนูอยากได้ perk แบบเกอิชา อยากได้ perk แมรี่มาก คือพี่ไม่รู้พี่จะให้ยังไงไงทุกคน คือทุก perk ที่พี่เล่นเนี่ย พี่บอกเลยนะ อย่างเช่นอูฉางเนี่ยเขาจะแบบเน้นพกบนใช่ไหม พี่ไม่พกบนเว้ย พี่พกแบบล่างขวา แล้วก็มีปอยติ่งแบบอะไรนะ เปิดประตูช้ามากันไล่ช้านิดหน่อยเองค่ะทุกคน คือพี่แนะนำว่าการที่เราจะฝึกเล่นฮันเนี่ย ลองเอา perk ที่เราถนัดไปฝึกเล่นก่อนจะดีกว่านะคะ แต่ก็แล้วแต่คนเลยนะ โอเค เก็บสีเรียบร้อยค่ะ เราก็จะ warp ไป warp มาอย่างสนุกสนานเฮฮาอย่างนี้เลย warp สนุกมากเลยค่ะ ทุกคนก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะคะ ถึงช่วงนี้ทุกคนจะเจอโทมิเอะกันบ่อยซะส่วนใหญ่ก็เถอะ เย้จบแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครที่กำลังฝึกอยู่เนี่ยก็ ถ้าสมมติว่ามี trick อะไรก็มาแชร์ให้เขาได้นะคะ เขาจะลองเอาไปปรับเล่นดู ส่วนใครที่ยังฝึกฝึกเล่นๆยังไม่เป็นอะไรเนี่ยก็สามารถเอา trick ที่เขาบอกเนี่ยไปใช้ได้นะคะ ถึงจะไม่มากก็เถอะนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายนะ